วันนี้วันโกนอีกแล้วเนี่ย <laughs> จำได้ไปอินเดียนี่ ลืมเอาใบมีดโกนไป <laughs> ไม่รู้จะไปหาที่ไหน มีใบมีดโกนหนวด ในโรงแรม นั่งโกนอุณหภูมิ10 องศา <laughs> หนาวก็หนาว โกนก็ไม่ค่อยจะไปไหนมาไหนนะมันไม่เหมือนใบมีดโกนที่ใช้อยู่ที่วัด ดึงจะเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าจะเสร็จ แค่ปรับตัวนะ วันนี้คงจะมาเรียน อภิธรรมภาคค่ำใช่ไหมเนี่ย หลายคนก็บ่นจำไม่ได้ วิธีการง่ายๆเลยคือ บริกรรม ใช้เป็นคำบริกรรมเวลาเรียนอภิธรรมเนี่ยนะ สัมมาสัมพุทธมาตุลังท่องไปในใจ นะท่องไป บริกรรมไปรู้สึกตัวไปอะไรเงี้ย ท่องไปท่องมามันก็จำได้เองนะ เดี๋ยวก็จับจุดได้ว่าอ๋อมันเปลี่ยนนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นะ มันเขาก็จะให้สัญลักษณ์มาเป็นรูป ดวงจิตใช่ไหมล่ะ ไปบางสำนักนะ เขาใช้สัญลักษณ์อย่างอื่นเป็นสามเหลี่ยมมั่งเป็นวงกลมมั่งเป็นสี่เหลี่ยมมั่งอะไรเพื่อให้ นักศึกษาพระอภิธรรมจำได้ว่า จิตแต่ละดวงมันต่างกันยังไงอะไรเงี้ยอย่างของอชวเนี่ยเขาก็ ใช้เป็นสีช่วยนะ สีที่แตกต่างกันอย่างเงี้ย เวลาเรียนจริงๆนะโอ้ยจิตมันเยอะแยะไปหมด89ถึง120หรือ121ดวง นะแต่เวลาปฏิบัติจิตก็มีอยู่ดวงเดียวนั่นแหละมีหน้าที่รู้อารมณ์แค่นั้นเอง รู้เฉยๆนี่แหละจิตเนี่ยมีหน้าที่อยู่แค่นั้นเนี่ย ไอ้ที่บอกมันดีหรือไม่ดีเป็นกุศลอกุศลแล้วแต่เป็นเรื่องของการ ที่มันถูกปรุงแต่ง นะปรุงแต่งด้วยกุศลบ้างอกุศลบ้างกุศลเจตสิกกุศลเจตสิกอะไรที่มันปรุงแต่งอยู่นั้นนะ นี่พอเราเรียนเรื่องจิตก็ยังงงๆอยู่พอไปเรียนเรื่องเจตสิกก็จะ เริ่มเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นแล้วทีนี้ พอเรียนเรื่องรูปเข้ารูปนี่สนุกมากในเวลาเรียนพระอภิธรรมเนี่ย อาตมาสนุกนะแต่คนอื่นเขาไม่ค่อยสนุกกัน <laughs> เขาไม่ค่อยจะรู้เรื่อง มันทำให้เราเข้าใจเลยว่าโอ้ทำไมพระเจ้าต้องมี เป็นผู้ทรงพระปัญญาธิคุณขนาดนี้นะ เห็นรายละเอียดอะไรมากมายขนาดนี้ ทึ่งในพระปัญญาธิคุณของพระเจ้า เวลาเรียนนะนี่จะไปทึ่งทีก็ตอนเรียนโน่นเรื่องของวิถีจิตชั้นมัชฌิมตรีเนี่ย นะ อีกระดับหนึ่งก็ดูในตอนเรียนมหาปัฏฐานนู่นนะ ชั้น อภิธรรมบัณฑิตเนี่ยนะ เห็นได้เลยว่าโอ้ ปัญญาธิคุณของพระเจ้านั้นลึกซึ้งละเอียดมากมายนะ เราเรียนกันทั้งชาติก็ไม่หมดนะ คัมภีร์ของพุทธศาสนาเนี่ย เฉพาะของเถรวาทอย่างเดียวนี่เรียนทั้งชาติก็ไม่หมดแล้ว นะ ไอ้ที่เราเรียนกันอยู่นี่นิดเดียวแค่นั้นเองนะอภิธรรมมัตถสังคหะนี่เขาเรียกอรรถกถานิ้วก้อยแค่นั้นเอง นิดเดียว นะแต่ยังมีอะไรที่มันกว้างขวางมากกว่านี้อีกเยอะนะ แต่ทั้งหลายทั้งปวงในที่เราเรียนกันอยู่เนี่ยมันมารวมลงอยู่ที่เดียวนี่แหละคืออยู่ที่จิตนี่แหละ นะถ้าเราเข้าใจเรื่องของจิตนะเรื่องของเจตสิกนะ มันจะเข้าใจอย่างอื่นทั้งหมดเลยเวลาเราภาวนาเนี่ยก็เหมือนกัน นะอย่าเอาแค่เรียนอย่างเดียวนะนักอภิธรรมมากมายที่เรียนแล้วไม่ปฏิบัติ ก็กลายเป็นอาจารย์ปลุกเสกแค่นั้นแหละ นะ เป็นนักเทศอะไรเงี้ยนะ เวลาไปเทศนี่พวกไม่ได้เรียนอภิธรรมเนี่ยเขากลัวกันนะ เวลาเจอนักเรียนอภิธรรมซักถามเขานี่หงายท้องนะตอบไม่ไปไม่เป็นนะ เหมือนเวลาไปนั่งอ่านหนังสือธรรมะที่คนที่เขาไม่ได้เรียนอภิธรรมมาเขียนนี่ นะอ่านแล้วก็ขำไปบางทีนะคือเขียนสภาวะมันไม่ตรงมันมั่วไปหมดนะบางที คิดเอาเองเวลาปฏิบัติก็นั่งดูตัวเองแล้วคิดเอาเองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ เห็นหลายคนเป็นอย่างนั้นนะ อธิบายดีจังเลยนะ สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนนะอภิธรรมมาอ่านแล้วก็รู้สึก โอ้ดีจังเลยอธิบาย เอาไปเปรียบเทียบกับวิทยาศาสตร์มั่งอะไรมั่งเนี่ยนะก็จะรู้สึกว่าโอ้ อธิบายได้ดี เข้าใจได้ง่าย แต่นักเรียนอภิธรรมไปอ่านแล้วขำ คนละเรื่องเลยบางทีอธิบายคนละ เรื่องคนละราวนะ แต่ถ้าปฏิบัติไปด้วยนะเรียนด้วยปฏิบัติด้วยรับรองไงก็ไม่เพี้ยน นะมันเห็นสภาวะชัดมันแยกแยะได้ถูกอะไรคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เรียนยังไงก็ไม่พ้นจากพวกนี้หรอกนะแม้เขาจะแบ่งออกไปอีกเยอะแยะนะ ขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22นะอริยสัจ4ปฏิจจสมุปบาทอะไรพวกนี้แม้เขาจะแบ่งแยกย่อยเยอะแยะไปหมดนะแต่ว่า ถ้า เข้าใจเรื่องของจิตเจตสิกรูปมันก็ขยายไปเป็นรูปนามหรือขยายไปเป็นขันธ์ห้า อายตนะ12ธาตุ18นั่นก็ออกไปจากนี่ทั้งหมดนะ เพราะ อย่าเพิ่งท้อแท้ใจนะสำหรับ คนใหม่นะจำไม่ได้ แต่มันก็จำได้เองนะ บอกแล้วอาตมาตั้งแต่เรียนมายังไม่เคยเห็นใครโง่จนกระทั่งเรียนอภิธรรมไม่ได้นะ ตั้งแต่เจอมาเนี่ยหลวงปู่หลวงตาอะไรมานั่งเรียนด้วยกันโง่ขนาดไหนหัวไม่ดีขนาดไหน ก็เห็นสอบผ่านกันทุกปีอาจจะสอบคะแนนได้ไม่ดีเดี๋ยวนี้เห็นเขามีเขาตัดเกรดเป็นเกรด A B C D สมัยอาตมาเรียนไม่มีเกรดพวกนี้หรอก สาขาของอชวเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศนะเขาเปิดสอนกัน นะสมัยก่อนก็ มีอยู่ไม่กี่วัดเนี่ยนะ วัดเก่าโบราณที่อาตมาเรียนอยู่วัดเขาพุทธโคดมเนี่ยแถวชลบุรีนะ วัดศรีประวัติอย่างเงี้ยที่เขามีชื่อเสียงหน่อย นะสาย อาจารย์แนบมหาลีลานนท์เนี่ยนะอันนี้เขาก็ สอนไปอีกแบบหนึ่งนะใช้สัญลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะแต่เวลาไปนั่งฟังนะเมื่อก่อนนี่เคยไปนั่งฟังเทปบันทึกเก่าๆนะหลวงพ่อวัดศรีประวัติ นั่นเป็นคนถาม อุบาสิกาแนบนะผู้หญิงด้วยนะอุบาสิกาแนบมหาลีลานนท์เป็นผู้ตอบนะ ฟังแล้วพิสดารพันลึกมากนะ เวลาฟังโอ้โหอธิบายได้เหมือนตอนนี้ถ้าเราไปฟังอาจารย์สุจินต์ นะคุณยายสุจินต์เนี่ยนะ ที่ออกมาด่าพระอยู่บ่อยๆนะไม่ใช่กิจของสงฆ์เนี่ยนะ ท่านเป็นนักอภิธรรมนะ โยมสุจินต์นี่อายุมากแล้วแต่เสียง สวรรค์จริงๆนะเสียงไพเราะมากเวลาฟังท่านอธิบายพระอภิธรรมนี่ ชื่นชมนะท่านมีบุญเก่าเรื่องของเสียง นะและอธิบาย ไม่ทิ้งหลัก แต่ว่าฟังโคตรยากเลย <laughs> ไม่เข้าใจ นะฟังแล้วไม่เข้าใจนะถ้าไม่ได้เรียนอภิธรรมมาฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้พูดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าคนที่เรียนอภิธรรมมาก็จะฟังแล้วก็จะประทับใจว่าโอ้ท่านอธิบายได้ ฟังแล้วสบายหูรื่นหูดีอะไรเงี้ยนะ ทีนี้หลายคนก็จะวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรียนไปทำไมอภิธรรม เยอะแยะไปหมดจะรู้ไปทำไมจิต89 121 เจตสิก52อะไรเงี้ยรูป28จะรู้ไปเพื่ออะไร นะ เรียนไปเถอะ แล้วต่อไปจะเลิกพูดเองพอเราเรียนไปเรียนไปนี่มันจะรู้เองว่า ถ้ารู้แล้วมันดีกว่าเยอะเลย นะนักอภิธรรมหลายคนนึงก็บอกว่าถ้าไม่รู้อภิธรรมนะเวลา ไม่มีทางที่จะบรรลุมรรคผลได้ อาตมาได้ยินแล้วก็มีความรู้สึกว่าก็พูดเกินไป <laughs> ถึงไม่รู้ก็บรรลุมรรคผลได้ไม่ใช่บรรลุไม่ได้ ต่อให้ไม่เรียนก็บรรลุมรรคผลได้นะ คนที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของพระอภิธรรมแต่แรกๆเลยคือหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยจำได้สมัยนั้นนะมีการมีวิวาทะระหว่างนักอภิธรรมกับหลวงพ่อพุทธทาส นะหลวงพ่อพุทธทาสก็บอกว่า นะเรียนจนเฟ้อไปหมดไม่รู้เรียนไปทำไมนะ นี่หลายคนได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นักปราชญ์ในยุคนั้นนะแต่พอมาเรียนกันจริงๆเข้าพอลงมือเรียนจริงๆเข้าเลิกพูดกันไปเอง เพราะเห็นถึงความละเอียดลึกซึ้งของหลักธรรมที่พระเจ้าสอน ทีนี้พอไปเรียนอภิธรรมเสร็จนะกลับไปอ่านพระสูตรทะลุทะลวงทีนี้ นะอ่านปุ๊บเข้าใจทันทีเลย เวลาพระอาจารย์นะอธิบายไว้อย่างเงี้ยนะ บางทีฉันใช้ทับศัพท์มาอย่างเงี้ย ฟังไม่รู้เรื่องอันไปอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจเวลาเราไปอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยอ่านพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาที่ท่านอธิบายไว้ แต่พอเราเรียนวิธรรมกลับไปอ่านใหม่สิ มันทะลุทะลวงมันเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเรียนเถอะ อุตส่าห์หามาให้แล้วเนี่ยนะ หามา ถ้าเป็นไปได้ คิดว่าในใจตอนนี้นะ ถ้าเป็นไปได้จะเปิดสอนบาลีด้วย เดี๋ยวคุยกับเพื่อนๆก่อนตอนนี้พยายามกับเพื่อนๆติดต่อเพื่อนๆรุ่นเก่าๆที่เคยเรียนมาด้วยกันนะตอนนี้ก็เป็น จบประโยค9ไปหลายองค์แล้วนะฮะจบบาลีใหญ่ก็หลายท่านเรียนจบมาจากพม่าก็หลายรูปอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นไปได้เนาะจะเปิดสอนพระไตรปิฎกเปิดสอนบาลีต่อไปในอนาคตนะคิดไว้ในใจนะ อย่างน้อยก็ ช่วยกันสืบทอด คำสอนของพระเจ้าเอาไว้อย่าให้มันหายไปนะ โดยเฉพาะพิษโลกเรานี่แทบไม่มีสำนักเรียนอะไรที่เรียนกันเป็นเรื่องเป็นราวจริงจัง ทีนี้เราก็ วิ่งไปหาเรื่องของมหาวิทยาลัยสงฆ์ส่วนมากใช่ไหม คณะสงฆ์เองก็บังคับ ให้พระสังฆาธิการต้องเรียนมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยนะ แต่ปีนี้สังเกตเห็นไหมปีนี้เห็นข่าว ว่าในหลวงทรงสนับสนุนมากเลยแม้กระทั่งตำราเรียนก็พระราชทานมานะแต่ไม่ใช่พระราชทานทั้งหมดหรอกนะบางส่วน นะ ตำราเรียนพระราชทานมาแล้วก็ทรงสนับสนุนว่า พระมหาเถระบางรูปเนี่ยโอ้บวชต้อง 50-60 พรรษาแล้วท่านยังอุตส่าห์ไปสอบบาลี นะท่านพระราชทาน นะสมณศักดิ์ให้เลยอย่างเงี้ยนะ เป็นพระครูอยู่กับกลายเป็นเจ้าคุณชั้นราชอะไรไปเลยอย่างเงี้ยนะ เพราะอะไรเพราะว่าท่านเห็นว่าการทำอย่างเงี้ยมันจะช่วยสนับสนุนให้พระที่ นะใส่ใจในเรื่องของการภาวนาก็ดีใส่ใจในเรื่องของปริยัติก็ดีเนี่ย นะ ได้มีกำลังใจนะที่จะสืบทอดอายุพุทธศาสนาเนี่ยวันนี้อ่านข่าวมี พระที่ท่านทรงสมณศักดิ์เนี่ยตั้งแต่ชั้นเจ้าคุณชั้นสามัญขึ้นไปเนี่ย ไปสอบบาลีกัน20 กว่ารูปนะ ทั่วประเทศเลยนะตั้งแต่ประโยค 3ประโยค 4ขึ้นไปจนถึงประโยค 9เรียนธรรม9ประโยคนะ ชั้นราชชั้นธรรมชั้นเทพไปสอบกัน นะเห็นแล้วก็น่าชื่นใจว่า เนี่ยมันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะพระเราเนี่ยมันจะควรจะต้องเข้าใจในเรื่องของหลักธรรมให้มันชัดเจน นะไม่ใช่ไปเข้าใจเรื่องอย่างอื่น ยังไงเราก็สู้ทางโลกเขาไม่ได้หรอก นะ จะไปเรื่องก็จะไปเข้าใจเรื่องอะไรเรื่องเศรษฐศาสตร์มันก็สู้ชาวบ้านเขาไม่ได้หรอกเรื่องนิติศาสตร์อย่างเงี้ย นะเรื่องรัฐศาสตร์อย่างเงี้ย ยังไงก็สู้ชาวบ้านเขาไม่ได้เพราะในสิ่งที่พระจะสู้เขาได้คือเรื่องของหลักธรรมทั้งหลายนี่แหละที่เราจะต้องเข้าใจให้ลึกซึ้งแต่ก็ไม่ใช่แค่เรียนเฉยๆนะลงมือปฏิบัติไปด้วย นะเพราะว่าศาสตร์อื่นเนี่ยมันแก้ทุกข์อะไรไม่ได้หรอกนะ ศาสตร์อื่นนี่ก็เอาไว้ทำมาหากิน นะแต่เรื่อง ธรรมศาสตร์นี่นะ <laughs> ศาสตร์แห่งธรรมเนี่ยมันเอาไว้ดับทุกข์ให้กับตัวเองนะเป็นอย่างนั้น นะมัน อนุโมทนาบุญกับญาติโยมเลยมานั่งเรียนอาตมามีความรู้สึก ชื่นใจนะหลายคนไม่มีโอกาสมาเรียนที่วัด อุตส่าห์ไปนั่งฟังย้อนหลังแล้ว อาจารย์นั่งก็สอนตั้งหลายชั่วโมง <laughs> แต่บ่ายโมง 4 โมงเย็นอย่างเงี้ย นั่งฟังพอจะหลับ ได้ยินเสียงพระดุไว้กันนะ <laughs> โยมบางคนเล่าให้ฟัง เห็นแต่สีเหลืองๆแวบหนึ่งแล้วก็เสียงดุ ตกใจตื่นมานั่งฟังต่อ <laughs> อุตส่าห์พยายามทำความเข้าใจนะมันไม่เหมือนนั่งเรียนอยู่ในห้องเรียน นะไปนั่งฟังคนเดียวนี่มันก็น่าเบื่อนะ ยังอุตส่าห์ขยันนั่งเรียนกัน นะเดี๋ยวพอหลังจากอาทิตย์นี้ไป นะช่วงนี้นะเดี๋ยวก็จะค่อยๆเริ่มทยอยส่งหนังสือ ตำราเรียนอะไรไปให้โยม นะที่เรียนกันอยู่นะตอนนี้ก็ ดาวน์โหลดอ่านไปก่อนก็แล้วกันนะค่อยๆทำความเข้าใจไปก่อน นะต่อไปค่อยมีตำรับตำราที่จะเรียน มากขึ้นค่อยๆทำความเข้าใจตำราไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วนะตำราเรียนพระอภิธรรมเนี่ย เชื่อไหมว่าไอ้ที่จะมาเขียนหนังสือมาไม่รู้ 30-40 เล่มเนี่ย ไม่เคยทิ้งหลักเนี่ย ถ้ามันติดตรงไหนคว้านตำราอภิธรรมมาเปิดดูแล้วมันใช่ไหมมันถูกไหมมันผิดสภาวะหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะเพราะงานเขียนมันไม่เหมือนงานพูดพูดจนพูดผิดพูดถูกก็จบไปแล้วนะแต่ว่าเขียนเนี่ยมันจะอยู่กับโลกอีกนานเนี้ย นะแต่ต่อไปนี้พูด ก็ไม่หายไปไหนแล้วนะเพราะมีบันทึกเทปทุกวันเลยนะ แต่อย่างน้อยนักเรียนอภิธรรมก็ไม่ทิ้งหลักหรอกนะเวลาพูด อะไรเนี่ยยังไงก็ มันไปเทียบเคียงกับหลักอยู่เสมอหลักปริยัตินะไม่ทิ้งหลัก มันอาจจะฟังดูไม่หวือหวาเหมือน แบบสายวัดป่าเขาที่เขาภาวนาโดยที่ ไม่รู้เรื่องของปริยัติเนี่ยเขาก็จะพูดเอามันเขาว่า นะ ไปหาคำศัพท์อะไรพิสดารมา คิดเอาเองพูดเอาเองอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งถามว่าผิดสภาวะไหมก็ไม่ผิดหรอกนะเวลานักปฏิบัติก็พูดอย่างเงี้ยนะหลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลายเวลาท่านพูดนะไปดู สมัยก่อนนั่งอ่านหนังสือนะใครไม่เชื่อลองไปอ่านหนังสือมุตโตไทยหลวงปู่มั่นเนี่ย หรือเมื่อก่อนนี้ก็จะมีใครอ่ะ นะสมเด็จ ท่านเจ้าคุณอะไรแต่จำชื่อไม่ได้แล้ว นะท่านก็ไปปฏิบัติกับหลวงปู่มั่นนี่แหละนะ ที่เป็นพระสายปกครองเนี่ย นะเวลาท่านเทศสองธรรมาสกันแล้วเขาบันทึกเอาไว้เมื่อก่อนอาตมาเคยเจออยู่เล่มหนึ่ง โอ้โหถามกันได้ลึกซึ้งมาก นะไม่ผิดสภาวะเลยไม่ผิดตำรากันเถอะ นะสภาวะก็ไม่ผิดนะหลักอภิธรรมก็ไม่หลุดเลยนะเป๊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 ะหลวงปู่มั่นนี่ เนี่ยอย่าคิดว่าหลวงปู่มั่นนี่ฝ่ายวัดป่าไม่รู้เรื่องอะไรเข้าป่าเข้าดงแบกกดเข้าดงเข้าป่าตะพึดตะพือไม่ใช่นะไปอ่านดูเถอะ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆเนี่ยท่านมีความรู้พื้นฐานแน่นหนามาก นะแต่ว่ารุ่นใหม่ๆนี่ แต่ส่วนมากชอบไปแบ่งแยกนะ นะสายปฏิบัติไม่ใช่สายปริยัติก็เลยไม่เอาปริยัติซะเลยเวลาพูดก็มั่วซั่วไป มันอาจจะไม่ผิดสภาวะแต่ว่ามันทำให้คนที่จำไปเนี่ย มันงงสับสนไปหมดนะ มันเป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่ตรงกับที่พระเจ้าได้แสดงเอาไว้อย่างนี้เป็นต้น สับแสงมันไม่ตรงกันสภาวะมันตรงกันนั่นแหละนะมันก็อันเดียวกันนั่นแหละนะ จิตเป็นกุศลมันก็อันเดียวกันนั่นแหละจิตเป็นอกุศลก็อันเดียวกันนั่นแหละ นะเวลาโกรธขึ้นมาเนี่ย นะจะคนจะหมามันก็ลักษณะจิตอย่างเดียวกันนั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างนะสัตว์ในปัญจโวการภูมิสัตว์ที่มีขันธ์ห้าทั้งหลายเนี่ย นะเวลามีความโลภขึ้นมาสภาพจิตมันก็อันเดียวกันนั่นแหละอย่างเงี้ย นะก็ให้ไปสังเกตดูนะมันเรียนวิธรรมก็ให้ดูตัวสภาวะจริงๆใช่ไหมที่พอเขาพูดคำว่าสภาวะเนี่ยมันจะค่อยเข้าใจละถ้าไม่ได้เรียนวิธรรมนี่ไม่รู้จะเรียกว่ายังไง นะเพราะมันจะมีลักษณะเฉพาะลักษณะเฉพาะของจิตแต่ละดวงอยู่ว่าถ้าจิตที่มีโทสะเนี่ยเป็นยังไงที่เขาเรียกโทสะมูลจิตเนี่ย นะ โลภะทิฏฐิมานะเนี่ยก็เห็นเขาจะแบ่งกลุ่มไปอย่างเงี้ย นะโทสะอิจฉามัจฉริยะ กุกุจจะอย่างเงี้ยนะ ถีนมิทธวิจิกิจฉาโมหะพวกเนี้ยอะไรเงี้ยเวลาเราไปดูอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อสภาพจิตอย่างนี้เนี่ยมันเป็นโมหะสภาพจิตอย่างนี้เป็นโทสะสภาพจิตอย่างนี้เป็นโลภะอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเห็นสภาวะข้างใน แต่นี้คนไม่รู้ปริยัติก็จะยังไงเวลาโกรธนึกถึงเรื่องราวอะไรก็ไม่รู้คนนู้นทำให้โกรธคนนี้ทำให้โกรธเรื่อยเปื่อยไม่ได้ดูสภาวะจริงๆภายในจิตตัวเอง ไม่เห็นของจริงภายในจิตตัวเองมัวแต่ไปติดสมมุติอยู่นั่นแหละ แต่วิธรรมเนี่ยเขาเรียนเรื่องของปรมัตถ์ล้วนๆนะอาตมาถึงพยายามจะยุยงส่งเสริมให้โยมได้เรียน นะให้พระได้เรียนกันอย่างนี้นะ จะสอบได้ไม่ได้ไม่ได้สำคัญหรอกเรียนให้มันรู้บ้าง อุตส่าห์มีเปิดในวัดแล้วก็ยังไม่มาเรียนมันนั่งโง่ๆอยู่คนเดียวเอาอะไรไปสอนชาวบ้านอยู่ก็ไม่รู้อย่างนี้นะ มันเรียนเถอะนะแค่นั้นเอง นะทำความเข้าใจนะ อย่างน้อยก็ย้อนกลับมาดูจิตตัวเองก็จะได้เห็นสภาวะของจริงมั่งนะ ธรรมะแท้ๆอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่กายที่ใจนี่แหละ แต่เรียนข้างนอกเพื่อให้ดึง เรียนภายนอกเพื่อให้มันย้อนกลับมาดูภายในมันเห็นชัดๆแค่นั้นเอง เรียนทั้งนอกเรียนทั้งในไปด้วยกันนะ ให้มันเข้าใจทั้งสองด้าน แม่ญาติโยมก็มีภาระหน้าที่ยังอุตส่าห์มานั่งเรียนกันอย่างเงี้ย เรียนขำๆก็ยังดีนะมาว่านะเรียนเอาขำๆ <laughs> ก็ยังดี ดีกว่าไม่รู้เรื่องอะไรซะเลยนะเวลาไปฟังธรรมะมันจะได้เข้าใจชัดขึ้นแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเย็นกัน